สวัสดีครับผมพลณวัฒน์นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนางเอกใหม่ของพลนะครับนั่นก็คือ ญดานั่นเองครับ
สวัสดีค่ะญดานริลญานะคะ และพระเอกละครคนแรกในช่องสามของญดาก็คือพี่พลนั่นเองค่ะ เย้
ครับผมก็ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า
ค่ะ
ไหนญดาลองทำหน้าที่พิธีกรสีสันบันเทิงหน่อยบอกคุณผู้ชมทุกคนไปว่าที่เราตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าอะไร
เพราะว่าวันนี้นะคะ เรากำลังจะเกริ่นนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักละครเรื่องแรกของเราค่ะ แล้วก็เป็นละครเรื่องแรกของญดาในทางช่องสามด้วย นั่นก็คือละครเรื่องกรงดอกสร้อยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับเรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นละครพีเรียดย้อนยุคแต่เนื้อเรื่องเนี่ยคือเข้มข้นสุดๆถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับวันนี้เรานะครับมี
ค่ะ
Scoop พิเศษมาให้ทุกคนได้ชมกันครับแล้วก็ต่อด้วยเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้างเลยครับไปชมกันเลย
ไปเลย
คุ้มยุพเรศจะกลายเป็นชื่อที่ติดตาติดใจคอละครและเรื่องราวสนุกเข้มข้น drama ท่วมจอของลูกเบ่าในคุ้มอย่างสร้อยอินทนิน นางเอกญดานริลญาหญิงสาวที่ถูกกดขี่จากคนในคุ้มทุกรูปแบบ เรียกว่าเป็นนางเอกช่องสามเรื่องแรก ก็เจอรับน้องด้วยบทสุดท้าทายทุกซีน ทั้งเรื่องครอบครัวและเรื่องหัวใจ ที่ไปตกหลุมรักหมอภาสพระเอกพลณวัฒน์หนุ่มคลั่งรักที่ต้องเจอกับความรักที่เป็นไปไม่ได้ และด้วยเนื้อเรื่องเข้มข้นย้อนยุคทางเหนือผู้จัดเมปทิดาเลยช่วยให้นักแสดงอินกับบทด้วยการทุ่มทุน เปเสื้อผ้าหน้าผม จิ้มเลือก location ให้ได้ feel เหนือปะล่ำปะเหลือไปเลยเจ้า
พาดก็จะเป็นเป็นหมอนะครับที่เป็นลูกคนเดียวต้องอยู่ในกรอบที่พ่อกับแม่วางไว้
สร้อยอินทนินเนี่ยเราก็จะเป็นลูกที่เหมือนคุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยให้การยอมรับเท่าไหร่ค่ะ ตัวละครก็จะมีความแบบ suffer ในตัวเอง ซึ่งบทนี้ drama หนักสุดๆค่ะ มันมีปมในชีวิตแบบค่อนข้างหนักอะค่ะ แล้วการที่เรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนั้นที่แบบเหมือนเยอะเท่ากับตัวละครอะพอเวลาเจอพี่เมย์เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะทำให้หนูเนี่ยเข้าไปเป็นตัวละครได้แบบในระยะเวลาอันสั้นนะคะ หนูก็เลยต้องค่อยๆเรียนรู้ไปกับพี่เมย์อีกทีหนึ่ง
โหพี่เมย์น่ารักแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดทุกๆอย่างตั้งแต่มัน fitting เลยครับไปทุก location จริงๆไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็คือเจอพี่เมย์ตลอดใส่ใจทุกรายละเอียดเสื้อผ้าหน้าผมฉากต่างๆที่อ่านบทที่เราจินตนาการว่ายิ่งใหญ่แล้วพอเจอของจริงคือใหญ่ยิ่งใหญ่กว่า
ไปด้วยตลอด ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าทุ่มทุนมากๆ
เส้นเรื่องดุดันไม่เกรงใจใคร ด้วยอีกสองตัวละครที่พร้อมเป็นอุปสรรคในความรักของพระนาง อย่างสร้อยฟ้าตูนพิมพ์ปวี ที่พลิกบทเป็นนางร้ายสายแอ๊บแบ๊วลูกคุณหนูที่ไม่เคยผิดหวังในชีวิต และหนุ่มหล่อสายเก่ามีนพีรวิชญ์ที่เปลี่ยนลุคพีเรียดครั้งแรก ในบทรณภพศัตรูหัวใจของหมอภาสพร้อมกวาดหัวใจแฟนๆเต็มที่ค่ะ
เป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟแบบพีเรียดในยุคนั้นอะไรเงี้ยครับเป็นคนอบอุ่น ก็เป็นคนอาภัพรักพูดอย่างนี้แล้วกันรักเขาชอบเขาแต่ว่าทำยังไงเขาก็ไม่มองมาหาเราสักทีสำหรับผมผมว่ามันยากนะ ทั้งภาษาพูดวิธีการใช้ท่าทาง คือชีวิตนี้ไม่เคยเรียกแม่ว่าเจ้าแม่ขอรับมาก่อนฮะ แค่นี้ก็ใช้เวลานานมากกว่าจะพูดให้มันรู้สึกว่านี่คือการเรียกแม่จริง ๆ ได้อะ
จะบอกว่าเป็นบทที่ตูนไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างที่จะท้าทายความสามารถมากๆค่ะ เวลาที่เราอยากจะได้ผู้ชายเราก็จะมีการปรับน้ำเสียงให้มีความออดอ้อนใช่ความจริตใดๆอะไรเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้คือไม่มีแบบตูนมีความรู้สึกว่าเออตูนเป็นผู้หญิงที่มีความจริตเป็นศูนย์นะก็อย่างแบบเวลาที่เราถ่ายทำหน้าหน้าเซตเงี้ยค่ะพี่เมย์ก็จะมีแบบอันเนี้ยพี่อยากจะแบบเออเพิ่มได้ไหมอาจจะมีแบบทัดหูอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบรูปไล้ตัวเล็กน้อยช่วงที่กรี๊ดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการบิวก่อนให้กรี๊ดหน้าเซตอ้ายอ้ายอะไรเงี้ยพี่เมย์ก็จะส่งส่งส่งให้จนแบบอารมณ์มันถึงปุ๊บเราถึงจะเริ่มถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะ
ยังมีรายชื่อนักแสดงระดับตำนานที่ไม่ได้เห็นการรวมตัวแบบนี้มานานแล้ว ทั้งพี่ป๋อณัฐวุฒิ ธัญญา ตองภัครมัย มัดหมี่พิมพ์ดาว น้ำฝนสวงสุดาและอีกเพียบ ที่มาปะทะเสริมความเข้มข้นให้ปังคูณสิบ เตรียมเข้าคุ้มยุพเรศ รับความสนุกในละครกรงดอกสร้อยค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ละครกรงดอกสร้อยเรียกว่ามีนักแสดงหลายรุ่นนะคะ มีทั้งรุ่นใหญ่ที่มาสร้างความเข้มข้น และมีกระทั่งรุ่นเล็กสุดอย่างน้องมายูลูกสาวผู้จัดเอง ที่น้องอยากเล่นและที่บ้านก็สนับสนุน แต่ขยี้ผู้จัดเนปทิดามาบอกว่ามีหนึ่งในนักแสดงรุ่นใหญ่ แอบที่บ้านมาเล่นค่ะ อุ๊ย ใครกัน
คือนักแสดงค่อนข้างจะคับคั่งนะคะเพราะว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก อย่างรุ่นใหญ่ก็จะเป็นนักแสดงมากฝีมือไม่ว่าจะเป็นพี่ป๋อณัฐวุฒิธัญเรศตอมภัครมัยน้ำฝนสงสุดา พิมพันธ์อตุกดวงตาโอ้ยไล่ไปอีกเยอะมากคือคือแน่นมากน้องมายูต้องบอกก่อนว่าเอ่อ ต้องบอกก่อนว่าออกออกตอนตอนสุดท้ายแต่ทุกคนเนี่ยต้องเปิดแล้วก็จ้องดีๆออกแป๊บเดียวมากแล้วเป็นการเริ่มต้นก่อน แล้วเดี๋ยวต่อไปถ้าทุกคนแบบว่า request อีกกระแสดีเรตติ้งดีถ้าแม่เรตติ้งดีนะเดี๋ยวจะเอาน้องมายูมาเล่นเรื่องหน้า เราก็จะได้เจออย่างธัญญาเขาก็ไม่ค่อยเล่นละครซึ่งตอนแรกติดต่อไปอ่ะเขาก็ไม่ได้จะรับเล่นนะเขาบอกเขาไม่เล่นละครแล้วเขาเหนื่อย <laughs> เขาไม่รับเราก็ เราอ้อนเขาบอกว่าธัญญาต้องเล่นนะธัญญาต้องเล่นมาเล่นให้หน่อยเพราะว่าเมียหลวงยืนหนึ่งอ่ะมันต้องธัญญาไง
ใครไปไม่ได้
มันไม่ได้มันต้องธัญญากราบกราบขออ้อนวอน ธัญญาคือต้องบอกก่อนนะคะเขาแอบเล่นละครเรานะคะ
อ๋อเขาแอบเหรอคะ
เขาแอบ
นี่คือเรื่องเมาส์หลังกอง
จริงๆเขาแอบจริงๆเขาคนที่บ้านเขาไม่รู้นะคะ
อ้าวเหรอคะ
เขาไม่รู้ค่ะว่าเล่นตอนนี้รู้ยังก็ไม่รู้นี่พูดจริงนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนี้น่าจะรู้แล้วล่ะ
จริงๆตอนนี้รู้แล้วเนาะตอนนี้รู้แล้วแหละอะแต่เขาไม่บอกเพราะเขาบอกถ้าเขาบอกเขาไม่เล่นไม่ได้เขาไม่เล่นละครแล้ว น้าธัญญามาเล่นมาเล่นก็มาแบบแอบแอบ มาแบบแอบแอบมา
มาแบบคิวสองคิวหรือเปล่าคะ
มาไม่เยอะมาเล่นเยอะแต่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาเขายังไม่ได้พูดอะไรแล้วเขาก็มาเพราะว่าเพื่อเมย์แล้วก็มาสุดท้ายบอกโหเยอะมากเลยแล้วก็เล่นตลอดสุดท้ายไม่รู้รู้ไปยังคนที่บ้าน
นี่ขนาดแอบที่บ้านมาเล่นพี่ธัญญายังเล่นทั้งเรื่องเลยนะคะแต่ก็อย่างที่ผู้จัดเมย์บอกนั่นแหละค่ะเมียหลวงยืนหนึ่ง ต้องพี่ธัญญาเท่านั้นค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
ผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ใครไม่ดูถือว่าพลาดสุดๆ เพราะว่ามีทั้งนักแสดงรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่ที่พร้อมจะประชันฝีมือกันแบบสุดๆเลยครับ
แล้วแต่ละฉากแต่ละ location นะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ ไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดสักตอนเลยค่ะ ยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับญดาแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในละครกรงดอกสร้อยนะครับ สวัสดีครับ